สวัสดีครับ มื้อนี้เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วครับ เห็ดเหลืองเห็ดมันปูสวีเดนครับ นี่มาฮอดป่าเห็ดแล้วครับ หัวกระเพาะ นี่ครับ ออกยาวไปพุ่นครับ โอ้ ซุมนี่ตายแดดแล้วครับ ขาวซีดเลย นี่ นี่ครับ ดอกเหลืองๆอ่องต้อง เห็ดเหลืองเห็ดมันปูครับ พามาเบิ่งหมู่นี่ครับ นี่ ปาด นี่ครับ มีแต่ดอกงามๆครับ พวก ปีครับ แม่นไปเบิดไปครับ นี่ พวกนี้ก็สงสัยจะถืกน้ำครับ เน่าน้ำ แม่นไปเบิดพอครับทางใน นี่ แถวนี้ก็แม่นครับ ว้า หลายคักหมู่นี่ครับ ทางนี้ก็แม่นเพีย พุ่นครับ ทางในพุ่นก็แม่น ปาด หมู่นี่ไหม เพียครับ ดอกใหญ่ๆงามๆครับ เห็ดเหลืองเห็ดมันปูสวีเดนครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ เลยบ่ได้ถ่ายตอนเก็บ นี่ครับ เก็บขึ้นมาก็ดอกใหญ่ดอกงามครับ นี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆ นี่ครับ นี่ ดอกใดเน่าก็บ่เอาแล้วครับ มันสิไปเน่าติดกัน นี่ งัดขึ้นมาเลยครับ นี่ ดอกนี่ถึกแดดครับ แดดไหม้ แดดเผา วันนี้มาถึกน้ำที่หลังก็เป็นจั่งซี้แหละครับ นี่ครับ ในถังนี่ก็เครื่องถังแล้วครับนี่ ถัง ใหญ่อยู่ครับนี่ เก็บมาก่อนแล้วครับ ก่อนจะมาพ้อหมู่นี่ แต่หมู่นี่ใหญ่สุดครับนี่ นี่ครับ หญ้านาๆขาใหญ่ๆครับ ฝนหัวกระตกลงมาครับ น้ำหงเต็มอยู่ป่ะ เห็ดงามคักครับปีนี้ นี่ ฤดูหัวก็เริ่มครับ เห็ดเพิ่งออกได้บ่ทันโดน เดือนหน้าน่าจะ คักกว่านี้หลายครับ พู้นครับ เหลืองเต็มอยู่ เลยบ่ฮู้จะค้ำสิเก็บครับ บ่ฮู้จะค้ำสิเอาหม่องใดก่อน มันหลายแฮงหลาย หมู่ใหญ่ครับ เอามาเป็นกำเป็นกำเลย นี่ครับ เก็บเห็ดก่อนครับบัดนี้ขาตั้งกล้องบ่ได้เอามา ถ่ายกับมือถือครับ นี่ สงสัยสิเกิดยาวลงไปพุ้นแหละครับ ลงไปข้างล่างพุ้น เก็บเห็ดก่อนครับบาดนี้